คิทเช่นเป็นดังใจวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเมนู ข้าวปิ้ง ข้าวปิ้งที่เราจะทำวันนี้นะทุกคน ไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้งนะ no คนละอย่างกัน ข้าวปิ้งที่เราจะทำวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน ตำรับอาหารชาววังโบราณ ซึ่งหากินยากแล้วในทุกวันนี้แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นมีคนมาทำขายนะ ก็ไม่รู้ทำไมวันนี้เราเลย จะลองเอามาทำดู จะเป็นยังไงก็ แรกเราจะเริ่มด้วยการทำหมูหวานก่อน แต่ว่าหมูหวานที่เราทำวันนี้เนี่ยเราจะใช้สูตรของ เป็นหมูผัดของคุณท้าววรจันทร์ เพราะว่าเป็น สิ่งที่ว่าเรียกว่าขึ้นชื่อเลยถ้าเกิดจะทำหมูหวานเนี่ย เป็นเมนูหมูหวานที่ขึ้นชื่อมาก เราก็จะผัด หอมก่อน อันนี้เราเลือกใช้เป็นหอมแขก เพราะว่า เราต้องการได้เนื้อสัมผัสที่มันเยอะ แล้วก็ กลิ่นอาจจะไม่รุนแรง ไม่ชัดเจนเท่าหอมแดงนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ ต้องการเนื้อ เราก็ผัดในน้ำมันหมู จะมีเศษกระเทียมนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งเจียวกระเทียมมาจากในหม้อนี้ ผัดให้ หอมเริ่มมีความใส แล้วเราก็จะลดไฟลงนิดนึง แล้วเราก็จะใส่หมูลงไป ในสูตรจะใช้เป็นหมู3ชั้น เราก็เลยจะใช้หมู3ชั้นตาม แต่ว่า วันนี้เราจะหั่นแบบเป็นสันเล็กๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพอใส่ไปในข้าว มันน่าจะ เป็น texture ที่เคี้ยวได้หนับดี แล้วก็ผัดไป เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดใช้ไฟแรงมากไปเนี่ย ผิวเขาอาจจะแบบ ตึงตัวเกินไป แล้วมันจะทำให้หมูเนี่ย ไม่นุ่ม ไปประมาณนี้ นี่ก็คือ จุดสุดท้ายที่เราต้องการ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วก็ชิมให้ ดูว่าโอเคหมูมันนุ่มขึ้นแล้วนะ เข้าเนื้อแล้ว แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่ส่วนผสมถัดไปก็คือ น้ำพริกแล้วก็จะใส่ ในนี้จะมีเกลือ พริกขี้หนู กระเทียม กุ้งแห้ง ในสูตรใช้กุ้งแห้ง แต่ว่าเราไม่มีกุ้งแห้ง เรามีแต่กุ้งฝอยก็เลย เอานี้ไปก่อน แล้วก็จะตำอันนี้ก่อน ตำให้โขลกละเอียดแล้ว แล้วก็จะใส่กะปิย่างลงไป ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบอุ้ย อุ้ย ใส่กะปิลงไปแล้วก็ ในตัวน้ำพริกตรงนี้เดี๋ยวเราจะปรุงแค่รสเปรี้ยวนะเพราะว่า ความหวานจะได้จากตัวหมูหวานอยู่แล้วแล้วก็ เค็มจากกะปิแล้วก็เกลือที่เราใส่ไปเมื่อกี้เราก็เลยจะปรุงเพิ่มอีกแค่มะนาว แล้วก็มาถึงขั้นตอนการคลุกกัน หมูหวาน กับน้ำพริก และกระเทียมเจียว น้ำพริกเมื่อกี้เรา ปรุงให้ออกเปรี้ยว แล้วก็เค็มตาม และส่วนข้าวนี้ เราจะปรุงให้ค่อนข้างรสจัดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไข่ไปด้วยแล้วก็ ใส่น้ำพริกกะปิคลุกลงไปก่อน ใส่สัก เท่านี้ก่อน ถ้ายังไม่พอเดี๋ยวค่อย ใส่เพิ่ม ข้าวเป็นข้าวหุงสุก เอาใช้เราค่อนข้างร้อนหน่อยนะ คลุกเข้ากันแล้วแล้วก็ตามด้วย หมูหวาน ชึบ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน แล้วสุดท้ายก็ตามด้วยกระเทียมเจียว เมื่อกี้แอบชิมไปหน่อยนึงอร่อยมากเลยอ่ะ ให้เข้ากัน รสชาติจะต้องให้จัดหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวใส่ไข่ลงไปรสเขาก็จะอ่อนลง ใส่ไข่ก็เพื่อแค่ให้มันเกาะตัวกัน เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่นะ ค่อยๆใส่ทีละฟองก่อนดูแค่ ให้มันจับตัวให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนได้ดี ถ้าเกิดยังไม่ดีก็ค่อยใส่เพิ่มทีละฟอง นี่น่าจะต้องหน่อยนึง นี่เราจะ ทำให้เขาแค่ เกาะตัวกันเป็นก้อนแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าใส่เหลวไปเดี๋ยวเวลาห่อมันจะอาจจะ ไหลได้นะเราก็เลย สำหรับเราเนี่ยแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ห่อกัน แล้วเราก็มาย่าง ใช้ไฟอ่อนนะทุกคน นี่หน่อยนึง ค่อยๆย่าง ถ้าใช้ไฟแรงเลยเนี่ย ใบตองจะไหม้ก่อนนะ ข้างในเนี่ยจะยังไม่สุก แล้วก็ใช้ไฟ ค่อนข้างอ่อนค่อยๆย่างไป เพราะว่ามันมีไข่อยู่ใช่ไหม เราใส่ไข่เข้าไป ก็เลยต้องค่อยๆย่างให้ไข่เขาสุก และเพื่อให้ข้างในเนี่ยแห้งหน่อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ข้าวปิ้งของเราในหน้าตาเป็นแบบนี้ ตึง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  มาดูแบบที่แกะข้างในแล้วกัน นี่คือที่เราเปิดออกมาแล้ว แล้วเราก็ บีบมาชิมเรียบร้อยแล้ว เนื้อเขาจะ เป็นก้อนเลยนะ พอเราใส่ไข่เข้าไปแล้วก็ปิ้งไฟอ่อนๆ เนี่ยตรงข้างบนเขาก็จะมีแบบ เหมือนแบบเป็น เริ่มเกรียมๆนิดนึง มันก็จะเป็นกรอบๆ ก็บีบมากินไม่ต้องใช้ช้อนส้อมเลยอะใช้มือบีบเอาก็ได้ ว้าว เราจะมาชิมกันเป็นครั้งที่2ละ เมื่อกี้ชิมไปละ ก็ รส โอเคนะ เราว่า รสดีเลย รสเข้มข้น อาจจะ ลดความจัดลงมาได้อีกนิดนึง แต่ว่าเพราะเมื่อกี้เราใส่ไข่น้อยด้วยแหละ ตอนแรกเราคิดว่าจะใส่ไข่เยอะกว่านั้น แต่ว่า เดี๋ยวค่อย กะเอา แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้ามีกินกับหอมแดงซอยเพิ่มอีกนิดนึงกับ พริกอะไรอีกหน่อย ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าถ้ากินแบบ นี้เลยก็ได้นะ ก็พกพาสะดวกดี อันนี้ก็เป็นเมนูที่ เวลาเราไปประพาสที่ไกลๆ นี่ก็คืออาหารที่เขาจะ ทำไปกัน เพราะว่ามันเก็บได้ง่าย แล้วก็ มันไม่เสียไวก็เนี่ยแหละ นี่คือข้าวปิ้ง